โดยสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับ ช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีกะ มาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมาหาซื้อปลาอยู่หนองเนาะพี่น้อง ซึ่งสาวบุญมีกับแม่กะ สิได้ไปหาขวยผักเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่เนาะ เจ้าของนาเพิ่นว่า มีอยู่เนาะก็เลยลงมาขวยน้องเบิ่งเนาะ เราก็กำลังย่างไปเนาะพี่น้อง สวนมักสลีเพิ่นเนาะ สวนมักสลีเพิ่นยังบ่ทันเป็นหมากเนาะพี่น้องกำลังเป็นดอก งามงาม อืมผักบุ้งก็มีอีกที่ได้เอาผักบุ้งแล้วอีกได้นี่ ขอผักบุ้งน้ำเรา เออหนองเพิ่นกันเนาะพี่น้อง หนองเพิ่นก็หลายหนองอะไรเนาะ ตัวนี้ก็เป็นหนองใหญ่เพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นตึกปลาให้พวกเฮานี้ สิเป็นหนองเทิงเนาะหนองโตก่อนนั้น โอ้ แม่ของสาวบุญมีกันเนาะทุกคน กำลังขวยผักอีส้ม เมื่อหนึ่งหรือว่าเมื่อแกงใส่ปลาเนาะ งามเนาะมักสลีเพิ่นกะ กวาง ปลูกหลายเติบเนาะเพิ่นกะ มาเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าผัก ที่สาวบุญมีเอานี่เป็นผักหยังเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ผักอีส้มเนาะเพิ่นฮ้องผักอีส้ม ก็อยู่ป่ามักสลีเนาะมัน เพราะว่าซุ่มเนาะ ขี้ดินอยู่นี่มันเป็นดินซุ่มก็เลยเพิ่นก็ งามอะไรพี่น้อง บ่มีคนจับกล้องให้เนาะ นี่ ต้นเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย งามแห้งอะไร อยู่หน้า สาวบุญมีบ่ค่อยมีเนาะผักอันนี้ ดินแห้งนะสาวบุญมี อันนี้เป็นดินทรายเนาะ ผักเพิ่นกะ สี มักเกิดแน่เนาะเพราะว่าบอนนี่ดินซุ่ม อยู่ป่ามักสลีเนาะอยู่พื้น อยู่พื้นต้นมักสลีเนี่ยพี่น้องเว้ากับบ่ ค่อยถึกเนาะ ดึงออกก็ได้เนาะพี่น้อง สบาย นี่ กองไว้เนาะ อากาศมื้อนี้ร้อนเลยพี่น้อง ร้อนแดดแห้งมื้อนี้ มื้อมื้อวานนี่กับมื้อนี้ร้อนสองมื้อแล้วเนาะ แต่ก่อนนี่สิแบบหนาวเนาะกลางเว้นนี่ มาสองมื้อนี่อากาศร้อนแห้งเนาะพี่น้องร้อนหลาย ไปเบิ่งบอนใหม่เนาะพี่น้อง อ้อบอนนี้ก็งาม เอาเสียมมาบ่มีคนจับกล้องให้เนาะ ก็เลย จับเบื้องเดียวเนาะพี่น้อง เอาสบายดี เอาสบายอยู่เนาะพี่น้อง ดึงก็ ออก ดกเพิ่นกันดกเบื้องเดียวเนาะ งามแฮงพี่น้อง ต้นเดียว พี่น้องเคยกินบ่ผักอันนี้เนาะ อยู่ป่ามักสลีเนาะอยู่ พื้นมักสลีเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะซุ่มเพราะว่าเพิ่นรดน้ำทุกมื้อเนาะ ก็เลยเพิ่นก็เลยเกิดเนาะ ถ้าบอนเพิ่นบ่ซุ่มนี่ก็บอนบ่ดินแห้งเนาะ ก็สิบ่มีเนาะเพิ่นก็สิบ่เกิดเนาะพี่น้อง สองเงาเนาะพี่น้องสองต้นนั่นนะ สองต้นเลยนี่ ผักบุ้งเพิ่นก็ปลูกอีกเนาะ หลายอย่างอยู่เด้พี่น้องเอ้ย จับกล้องผู้เดียวเนาะ ก็ผักบุ้งเพิ่นเนาะพี่น้องผู้ เป็นดอก บุ้งผักบุ้งก็เอาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ บอนนี่ก็งามเลยพี่น้องเลย ดินเพิ่นซุ่มเนาะ งามแฮง ขนาดสาวบุญมีบ่ได้เอาเสียมเนาะ บ่มีเสียมขุดเลย มือดึงเอาเนาะ มือกลเอาก็ยังได้อีกเลย นี่เนาะ งามแฮงเนาะพี่น้อง แต่ก่อนสาวบุญมีบ่เคยเห็นผักงามขนาดนี้ ผักอีสมนี่แต่ก่อนบ่ได้งามปานนี้ แม่ของสาวบุญมีก็ไปปะเลยเนาะพี่น้อง สาวบุญมีเว้าผู้เดียวได้นี่ เอาผักบุ้งก่อนเนาะ เอาผักบุ้งมา มาลวกจำแจ่วเนาะหนึ่งบ่ อืมผักบุ้งก็มีเนาะพี่น้องปลูกหลายอย่างอะไรเพิ่นก็ได้ มันฮ้อนแดดแห้งเนาะฮ้อนแดดแห้งอะไรมานี่ สาวบุญมีก็ไข่แน่เนาะอยู่ห่มอยู่ป่ามักสลีเนาะอยู่พื้น อยู่อยู่พื้นต้นมักสลีเห็นแหละ ผักบุ้งกับเพิ่นปลูกผักบุ้งเครือเนาะพี่เนาะ ก็สิบ่งามปานใดเนาะผักบุ้ง เพิ่นสิบานแล้วก็เพิ่นก็ มันเกิดเนาะ เกิดแล้วก็เล็ดกิน ดอกของเพิ่นเนาะ ดอกเพิ่นงามงาม ผักบงเครือเนาะพี่น้องนี่ เพิ่นหวานไว้แล้วก็เนี่ย เพิ่นจะแตกยอดออกลามเป็นเครือไปเนาะ ฮ้อนแฮงพี่น้องสาวบุญมีกะ คือสิพอแล้วแหละเพราะว่าฮ้อนแดดเนาะห่มมักสลีกะบ่ค่อย บ่ค่อยต้นใหญ่ปานใดเนาะมันกะ ยังฮ้อนแดดคือเก่าเนาะพี่น้อง งามแฮงอะดิพี่น้องเลย แม่ของสาวบุญมีฮ้อนแดดเนาะเพิ่นขึ้นไปเรียบร้อยแล้วพวก ไปปะสาวบุญมีเลยเมื่อปะเลย นี่เนาะสาวบุญมี ถุงยางอยู่น้ำแม่เพิ่นเนาะ สาวบุญมีเด็ดเอาผักบงพี่น้อง ฮ้อนแดดแห้งเนาะเพราะว่าปลามักสลีมันก็ บ่ค่อยห่มปานใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนองปลาเพิ่นเนาะพี่น้อง อ้า หนองเพิ่นก็เนาะสองหนองนี้ หนองตัวนี้น้ำหลายเนาะเพิ่นสิบ่ได้ตึกตัวนี้ เพิ่นตึกให้อยู่ หนองอยู่เทิงพุ่นเนาะ เป็นหนองน้อย เพราะว่าน้ำแบบน้อยแล้วตัวนั้นมันสิตึกง่ายกว่าเนาะเพิ่นก็เลยไปตึก หนองตัวนั้นให้เนาะเนาะหนองตัวนี้ น้ำหลายเพราะว่าปลาเพิ่นนี่สิตึกแบบ ดนเนาะพอสิได้ปลานี่ น้ำก็ใสๆพี่น้อง ล้างมือก่อนเนาะ แม่เพิ่นก็ขึ้นปะแล้วฮ้อนแดด อ้าฮ้อนแดดเนาะพี่น้อง มา ถั่วแห่เนาะกระแตบ บ้านสาวบุญมีห้องมักกระแตบเนาะพี่น้อง มักถั่วแห่เนาะ บ่มีหันมือสิจับอัน นี่เนาะพี่น้อง เราก็ ขอนำเพิ่นเรียบร้อยเนาะ เอาบ่หลายแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิได้ กลับเนาะ กลับไปเบิ่งปลาเพิ่นเนาะที่เพิ่น สิตึกให้พวกเราเนาะว่าสิได้หลายปานใดเนาะ อยู่หนองเทิงพุ่นเนาะหนองน้อยของเพิ่น พริกเนาะต้นมะพริก มะเพ็ดต้นมะเพ็ดเนาะพี่น้อง จนเหี่ยวอากาศร้อนแห้งเนาะจน ต้นเพิ่นจนหมาดเนาะ ส่วนมักสลีเพิ่นต้นน้อยก็มีได้พี่น้องเอ้ย มีหลายเนาะนั่น บอนสาวบอนสาวบุญมีเอาพร้อมหัน เอาผักเพิ่นสิเป็นต้นใหญ่เพิ่นเนาะ อากาศเนาะอยู่ทงไร่ทงนาเนาะ เพิ่นกำลังสิขุดปลูกใหม่เนาะอันนี้ก็ สาวบุญมีก็สิเอาเสียมมาให้เพิ่นเนาะบอนเก่า เพราะว่าเอาเสียมเพิ่นไป ขวยผักเนาะแต่ว่าสาวบุญมีก็บ่ได้ เอาเสียมเนาะเอามือลกกะ เอามือดึงเอาก็ได้เนาะ เถียงของเพิ่นเนาะ เถียงกับบ้านเพิ่นสิใกล้กันเนาะ ทางเวเข้า ทางใหญ่เนาะ เถียงเพิ่นเนาะ ย่างไปหันก็แม่น แม่นบ้านของเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้สวนมะม่วงเพิ่นเนาะพี่น้อง กำลังเป็นเนาะ ยังบ่สุกเนาะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่พู้ สาวบุญมีก็สิได้ ไปเบิ่งปลาที่เพิ่นตึกให้เนาะ เราก็ เอาผักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หมักแตงเพิ่นเนาะพี่น้อง หมักแตงเนาะ หมักหมูก็ยังบ่สุกเนาะ สาวบุญมีก็บ่ค่อยกินมีแต่เป็นหวัดเป็นไอเนาะ กินกันดนๆเทื่อนึง เบิ่งปลาเนาะพี่น้อง เออ เออ ได้อยู่เนาะ ได้เติบ เฮาก็เดียวว่ามันเบิดได้ได้ โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบุญมีกับแม่ก็ได้มาซื้อปลาเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะปลาเพิ่นก็ได้อยู่เนาะก็บ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตึกเรื่อยแล้วเนาะตึกไปขายเลยว่าเพิ่นก็ตึกกินในครอบครัวเพิ่นแน่เนาะ อันนี้ก็เป็นสวนมะม่วงเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่สุกเนาะ กำลัง เป็นหมากใหญ่เนาะก็ยังบ่สุกก็ยังหลายมืออยู่เนาะ ต้นเพิ่นก็ อยากสิมันหมาดเนาะทุกคน เพราะว่าเลดแห้งเนาะมื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปก็สาวบุญมีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอคำว่าสบายดีสบายดี